สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณที่มันอยู่เหนือน้ำ แล้วก็เศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณนั้นๆเนี่ยมันอาจจะมีพลังของจอบอยที่มันซ่อนอยู่ หรือมันอาจจะมีพลังอาวุธหรือวิทยาการหลังจากนี้นะฮะ ที่มันจะได้ช่วยเหลือลูฟี่ในศึกการต่อสู้หลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุด ในช่วงสุดท้ายเราก็จะได้เห็นภาพเงาของจอบอยที่เขานั้นคุยกับเอมเมดในช่วงเวลาในอดีต โดยที่สถานที่แห่งนั้นนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันเนี่ยจะเป็นอาณาจักรโบราณในอดีตที่ในตอนนี้นั้นได้จมน้ำไปแล้ว ซึ่งภาพที่เราเห็นในตอนนั้นนั่นคือภาพเงาของจอบอยที่เขานั้นใส่หมวกฟางและใส่ผ้าคลุมใช่ไหมฮะ และเราก็จะได้เห็นเอมเมดที่ได้ยืนมองจอบอยอยู่บนแท่นอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ ซึ่งแท่นนั้นนั้นก็จะมีรูปร่างสี่เหลี่ยม และก็มีต้นไม้อยู่รายรอบจอบอยในตอนนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ฉากนั้นเนี่ยมันเป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะว่าสถานที่แห่งนั้นที่จอบอยและก็เอมเมดได้มีการคุยกันเนี่ยมันจะเป็นอาณาจักรโบราณอาณาจักรที่ล้ำหน้าที่สุดที่อยู่ในอดีตหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะมีหลายคนเห็นเหมือนกันนะว่ามันเนี่ยเหมือนกับสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะฮะ และพวกลูฟี่เนี่ยเคยเดินทางไปที่นั่นมาแล้ว แต่เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้เวกพังเขานั้นบอกแล้วก็ประกาศนะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันได้จมสู่น้ำทะเลไปหลายร้อยเมตร ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยก็น่าจะจมแล้วก็หายไปใต้ทะเลแล้วเหมือนกัน และแถมอาณาจักรโบราณเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นรูปร่างของมันเลยสักนิด มันก็เลยทำให้คนอ่านอย่างเรานั้นคิดกันไปนะว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยมันก็น่าจะจมอยู่ใต้น้ำทะเลทั้งหมด แต่ว่าดูจากรูปภาพในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณมันจะไม่ได้จมน้ำแล้วก็อยู่ในน้ำนะฮะ เพราะว่าสถานที่ที่จอบอยได้คุยกับเอมเมดเนี่ยมันคือสถานที่ที่มีความคล้ายคลึงกับเกาะโซเป็นอย่างมาก เพราะว่าที่เกาะโซเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่เหลี่ยมๆที่เหมือนกับที่ที่จอบอยนั้นยืนอยู่ในตอนล่าสุดใช่ไหมฮะ และแถมสุนิชาเนี่ยก็ยังเป็นช้างที่เฝ้ารอการกลับมาของจอบอยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวทุกอย่างมาเชื่อมโยงกันนะว่าเศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณที่จอบอยได้เคยอยู่เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่ช้างสุนิชาแบกเอาไว้เบื้องหลังมาถึงปัจจุบัน และมันก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นเกาะโซหลังจากนั้นหรือไม่ เพราะว่าดูเหมือนเรื่องราวในตอนล่าสุดแล้วก็เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็จะดูลงล็อกพอดีเหมือนกันนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าเกาะโซเนี่ยคือเศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นเศษเสี้ยว แต่มันก็คืออาณาจักรโบราณเหมือนกันเพราะฉะนั้น สถานที่แห่งนั้นก็อาจจะมีบางสิ่งที่จอบอยทิ้งเอาไว้นะฮะเพื่อส่งต่อให้กับสุนิชาหรือว่าจอบอยคนต่อไปก็เป็นได้ เพราะว่าจากที่เราได้เห็นกันในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เอมเมดได้มีการใช้ไพ่ตายนั่นคือฮาคิราชันของจอบอยคนก่อนใช่ไหมฮะซึ่งมันได้ผนึกเอาไว้ในเชือกที่มันอยู่ในร่างกายของเอมเมดโดยที่เอมเมดเนี่ยก็จะรู้จักกับจอบอยคนก่อนในช่วงเวลาในอดีตใช่ไหมฮะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะว่านอกจากเอมเมดช้างสุนิชาเนี่ยก็จะรู้จักกับจอบอยคนก่อนในอดีตเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าสุนิชานั้นทำความผิดบางอย่างแต่ว่ามันก็ยังเฝ้ารอการกลับมาของจอบอยใช่ไหมฮะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในกลายร่างเป็นนิกาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นนะว่าสุนิชานั้นได้ยินเสียงแล้วก็เดินทางมาที่วาโนทันที ซึ่งที่วาโนะนั้นก็จะมีอาวุธโบราณพูตันนั้นหลับไหลอยู่ใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่สุนิชามันเฝ้ารอการกลับมาของจอบอยมาตลอดละมันเนี่ยก็เดินทางมาหาลูฟี่ทันทีแต่ว่าในตอนนั้นอาวุธโบราณพูตันนั้นยังไม่ถูกปลูกสุนิชานั้นก็เลยเดินกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะชัดเจนนะว่าสุนิชามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับพูตันเพราะฉะนั้นจากตอนล่าสุดที่เอมเมนได้มีเชือกที่มีฮาคิราชันของจอบอยคนก่อนเนี่ยมันก็เลยน่าคิดนะว่าสุนิชาแล้วเกาะโซเนี่ยมันจะมีพลังของจอบอยที่ถูกผนึกเอาไว้หรือว่ามันจะมีสิ่งของอะไรบางอย่างที่ใช้ในการปลูกอาวุธโบราณพูตันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นปูมาขนาดนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้เกาะโซและสุนิชามันจะได้กลับมามีบทบาทอีกครั้ง และมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องจอบอยคนก่อนซึ่งมันคือพลังที่อาจจะช่วยเหลือลูฟี่ในอนาคตหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะว่าเกาะโซเนี่ยมันจะเป็นเศษเสี้ยวของอาณาจักรโบราณหรือเปล่า และสุนิชาแล้วเกาะโซเนี่ยจะมีของที่จอบอยเขานำฝากไว้แล้วมันเนี่ยจะมีพลังของจอบอยที่ถูกผนึกเอาไว้เหมือนกับฮาคิราชันที่เอมเมดได้ใช้ในตอนล่าสุดหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ